สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับนภัสช่องนภัส Channel นะคะ วันนี้นภัสก็มาตามสัญญาแล้วนะคะ วันนี้นภัสจะมาสอนทำซิปด้านในนะคะ เป็นกระเป๋าแบบเจาะนะคะ วันนี้นะคะถ้าทุกคนได้ดูนะคะ การทำซิปกระเป๋าแบบเจาะวันนี้สามารถนำไปใช้กับ กระเป๋าทุกๆใบนะคะ ที่ลูกค้าต้องการจะเจาะนะคะ ตัวนี้พลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ ได้เลยว่าตัวนี้ทำง่ายมากๆนะคะ เราจะทำกันเป็น ลายจุดสีแดงค่ะ เดี๋ยวเราดูตัวนี้ให้จบนะคะ แล้วกระเป๋าใบนี้ก็จะเป็นคลิปต่อไปนะคะ ซึ่งคลิปต่อไปก็จะตัวเนี้ยมันจะเป็นซับในของคลิปต่อไปนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะจะสอน การเจาะซิปนะคะ เป็นคลิปสั้นๆ เพื่อให้ลูกค้าเข้าใจง่ายขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นผ้าชิ้นกระเป๋าด้านในนะคะ สมมุติว่าตัวเนี้ยมันก็คือจะเป็น ชิ้นในของกระเป๋านะคะ ซึ่งเราก็จะสันทบแบบนี้เนาะ ถ้าเราเย็บด้านข้างทั้งสองข้างนะคะ ซึ่งด้านนี้อาจจะเป็น ข้างหนึ่งอาจจะเจาะซิปนะคะ อีกข้างหนึ่งก็อาจจะทำเป็นกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าสำหรับเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะคะ แต่วันนี้นภัสก็คือจะสอนวิธีการเจาะซิปนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้ทุกคนสันทบผ้านะคะ ตัวนี้นะคะ สันทบผ้านะคะ แล้วก็หาจุดกึ่งกลางนะคะ หรือเราใช้ chalk mark หรือว่าใช้กรรไกรคลิปก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้ทุกคนวัดจากด้านบนปากกระเป๋านะคะ ลงมาประมาณสามนิ้วนะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็ mark ตำแหน่งไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้นำผ้าชิ้นซิปนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับ ความยาวของกระเป๋าแต่ละใบนะคะ ว่าเราจะเจาะลึกแค่ไหนนะคะ นี้นะคะ ความยาวของกระเป๋าจะอยู่ที่หกนิ้วนะคะ ความกว้างขึ้นอยู่ที่ซิปของแต่ละกระเป๋าใบนั้นๆนะคะ ก่อนที่เราจะเจาะนะคะ ให้ทุกคนทำแบบนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะ เมื่อเราวัดนะคะ ตรงช่วงปากกระเป๋าลงมาแล้ว ตรงนี้ประมาณสามนิ้วนะคะ ให้เรานำผ้าชิ้นกระเป๋าแบบนี้นะคะ มาหาจุดกึ่งกลางนะเหมือนกันนะคะ ตรงจุดกึ่งกลางเหมือนกันนะคะ จากนั้นให้เราวัดผ้าชิ้นนี้นะคะ ชิ้นซิปตัวนี้นะคะ วัดลงมาประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นขนาดนะคะ ที่ที่เราวัดลงมาหนึ่งนิ้วนะคะ จากนั้นให้เราทำลักษณะถูกชนถูกแบบนี้นะคะ เราจะมาวางตรงตำแหน่งที่เราวัดตรงมานะคะ ให้เราวางตำแหน่งเส้นนะคะ ตรงกลางแบบนี้นะคะ เส้นตรงกลางนะคะ และเราก็ วางตำแหน่งเดียวกับจุดที่เรามาร์กไว้ด้านล่างแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเจาะซิปนะคะ ให้เราวัดหัวท้ายของซิปนะคะ ให้ชัวร์นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ อ่า ถ้าสมมุติว่า เก้า นิ้วหรือ แปด นิ้ว อ่า ตัวนี้ แปด นิ้ว ถ้าอยู่ที่ประมาณ แปด นิ้วนะคะ ให้เราวัด เผื่อโดยรอบนะคะ ตัวนี้ สมมุติว่า แปด นะคะ ให้เราวัดเผื่อขึ้นไปอีกนิดนึงก็คือ ให้เลยขึ้นมาจาก ช่องกระดูกอะนะคะ ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราลองวางตำแหน่งของซิปก่อน ให้เราวัดเลยออกมาอย่างละหนึ่งช่องนะคะ แปด นิ้วหนึ่งช่อง อ่ะ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะหาจุดกึ่งกลางนะคะ เราก็มาร์กไว้ ให้เรามาร์กหัวท้ายนะคะ ในตำแหน่งไว้แบบนี้นะคะทุกคน แปด นิ้วนะคะ แล้วก็เลยออกมาอย่างละหนึ่งช่องประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราวัดลงมาประมาณ หนึ่งเซนนะคะ จากนั้นให้เราใช้ ชอล์กหรือปากกาเขียนผ้า ตีเส้นล้อมไว้แบบนี้นะคะ ล้อมไว้เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ จากนั้นให้ทุกคนนำไปเย็บนะคะ เย็บด้วยตะเข็บเส้นตรงนะคะ ตามเส้นได้เลยนะคะ เย็บ สี่เหลี่ยมเลยนะคะ ตัวนี้พอเราเย็บล้อมนะคะ โดยรอบเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ทุกคน จากนั้นนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาผ่า เราจะใช้กรรไกรนะคะ ตัดตรงระหว่างกลางนะคะ ก่อนที่เราจะตัดนะคะ ให้เราใช้ไม้บรรทัดตีก็ได้เนาะ ตีตรงช่องกลางได้เลยนะคะ ปื๊ด นี่เลยค่ะ ทีนี้ให้เราทำเป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะคะ ตรงหัวมุมนะคะ ประมาณสักครึ่งเซนก็ได้นะคะแบบเนี้ยค่ะ ทำเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เนาะ คนใช้กรรไกรนะคะ ตัด ตรงกลางได้เลยนะคะ ลักษณะการตัดก็คือแบบนี้ค่ะ แล้วก็คลิป จากนั้นเราก็ตัดได้เลยแบบนี้นะคะ จากนั้นตรงที่เราเว้นไว้แบบนี้นะคะ ให้ทุกคนทำแบบนี้นะคะ ทะแยงซ้ายคลิป ทะแยงขวาแล้วก็คลิปค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันนะคะ ตัดมุมซ้ายแล้วก็ตัดมุมทะแยงขวานะคะ คลิปมุม แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะยัดตัวตัวนี้ นะคะ ยัดเข้าไปด้านในค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ที่เราวัดลงมาหนึ่งนิ้วตรงนี้ค่ะ เราก็จะยัดไปด้านนี้ค่ะ ยัดไปไว้อีกฝั่งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะพลิกมาแบบนี้ค่ะทุกคน ตัวนี้ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้ ตัวนี้ก็คือจะเป็นด้านใน ตัวนี้ก็คือจะเป็นด้าน นอกนะคะ ซึ่งตอนนี้ มันก็จะเกิดช่อง ของการที่เราจะวางตำแหน่งของซิปนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเอาตำแหน่งซิปมาวางให้เราไปรีดนะคะ เราไปรีดกดนะคะ ให้สองชิ้นเนี้ยนะคะ มันเรียบนะคะ อ่ะ เดี๋ยวทุกคนไปรีดมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ โอเคนะคะ ทุกคน พอเรารีดมาเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเป็นลักษณะเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ตัวนี้คือจะเป็นด้านนอกเนาะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นด้านในนะคะ ทุกคน นี่ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะวางในลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราเตรียมซิปนะคะ ซิปที่เราเตรียมไว้นะคะ คือตัวนี้นะคะ เราก็จะไปวางนะคะ เราก็นำซิปมาวางนะคะ ด้านล่างนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะล็อกนะคะ ใช้เข็มหมุดล็อก ล็อกหัว ล็อกท้ายนะคะ ระวังตำแหน่งดีๆอย่าให้เบี้ยวนะคะ จากนั้นเราก็เนานะคะ เนาล็อกกันไว้ก่อนนะคะ ตัวนี้พอเราเนาเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน ทีนี้เราก็จะไปเย็บกดนะคะ โดยใช้ตีนผีติดซิปนะคะ ทุกคน เราก็จะเย็บนะคะ โดยรอบเลยนะคะ ตอนนี้พอเราติดซิปเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราสามารถลูดปิดเปิดได้เลยนะคะ แต่ทีนี้มันก็จะยังไม่เสร็จนะคะ ทุกคน ให้ทุกคนพลิกไปด้านหลังนะคะ ด้านในแบบนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ทีนี้เราก็จะยกตัวนี้ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ มาประกบกับตัวชิ้นบนแบบนี้นะคะ ซึ่งชิ้นบนเราก็จะเหลือตรงนี้ไว้นะคะ ตรงช่วงหนึ่งนิ้วตรงนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะประกบ แบบนี้นะคะ พอเราประกบแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้ให้ทุกคนเย็บกดนะคะ เย็บให้ชิดตรงมาเลยค่ะ พอเย็บตรงเสร็จนะคะ เราก็จะมาเย็บด้านข้างแบบนี้นะคะ พลิกด้านข้างตรงนี้ เราก็จะเย็บตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเย็บฝั่งนี้ค่ะ เย็บด้านนี้นะคะ แล้วเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เย็บกระเป๋าเจาะด้านในนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ กระเป๋าใบนี้ก็คือจะเป็นซับในของกระเป๋าคลิปต่อไปนั่นเองนะคะ แต่ตัวเนี้ยนภัสทำคลิปสั้นให้ทุกคนดูนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยก็คือจะเป็นด้านใน แต่ถ้าเราประกบด้านข้างนะคะ เสร็จก็คือจะออกมาเป็นกระเป๋านั่นเองนะคะอ่ะสมมุติตัวเนี้ยเราล้วงเข้าไปด้านในนะคะ เราจะเจออะไรบ้างเนาะ ตัวนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งก็คือจะเป็นช่อง กระเป๋า นะคะ กระเป๋าใส่ของปกติเนาะ แต่อีกด้านหนึ่งสังเกตเนาะ ถ้าเรามีกระเป๋าเราจะเจอซิป นี่เลยนะคะ ที่เราสอนกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สีสันก็จะออกมาเป็นสีเดียวกันเลยทั้งหมดนะคะ โอเคนะคะทุกคน หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะเป็นประโยชน์นะคะ ให้กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้นภัสด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ดูคลิปนี้แล้วนะคะ รอดูคลิปต่อไปนะคะว่า ตัวซับในของกระเป๋าใบนี้นะคะ จะไปเป็นกระเป๋าใบไหนนะคะ โอเค อย่าลืมกดติดตามนะคะ ต่อไปก็จะเป็น ซิปปากกระเป๋านะคะ กดติดตามรอเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนซิปปากกระเป๋านะคะ ก็คือจะเป็นซิป ด้านบนกระเป๋าแบบนี้เนาะ โอเค อันนี้เขาเรียกว่าซิปเจาะ ด้านในกระเป๋านะคะ ซึ่งเวลาที่เราล้วงก็จะเจอ อะไรต่ออะไรด้านในนะคะสำหรับเก็บความปลอดภัยนั่นเองนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้เห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้NAPUT Channel ด้วยนะคะ ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ